ONE Law Talk ใน One Law Academy วันนี้ก็ออกมานอกสถานที่นะครับ ก็พยายามใช้เวลาในช่วงที่มีอยู่สักครึ่งชั่วโมง หรือประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ยในการถ่ายทำนะครับ ก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ก็วิธีการทำงานนี้มีคนสงสัยนะที่ทำงานยังไงทำไมในคลิป One Law Talk ใน One Law Academy ถึงไม่ได้ออกมาต่อเนื่อง หกโมงเช้า หกโมงเย็น ทำไมถึงหายไป ก็ต้องอธิบายกันก่อนผมทำหลายอย่างนะครับ มีทั้งเป็นกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบในตลาดหลักทรัพย์ด้วย มีทั้งสอนหนังสือด้วย มีทั้งเป็นที่ปรึกษาด้วย แล้วก็รวบรวมบทความ รวบรวมข้อมูลเพื่อทำงานวิจัยค้นคว้า ทั้งนี้ก็เพื่อพัฒนาตัวเองส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อเอาไว้ใช้ในการทำงานนะ สอนหนังสือด้วยนะครับ <coughs> เรายังอยู่ใน One Law Talk ในหมวดความรู้เรื่องเช่า เช่าที่ดินสัญญาเช่าเรื่องของภาษีการเช่าที่เป็นปัญหานำกรณีศึกษาจากเรื่องราวต่างๆในอดีตจนถึงใกล้ๆจะปัจจุบันนะครับ ที่เป็นกรณีศึกษาสำหรับปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นและเป็นคดีในศาลนำมาวิเคราะห์นำมาเจาะลึกในมุมมองของผมเองที่ผมมองว่าอย่างไร เพื่อไม่ให้ในอนาคตเกิดปัญหาหรือเกิดความผิดพลาดแบบนี้อีกนะครับ ในตอนนี้ผมใช้หัวเรื่องว่าเช่านาราคาบังคับซื้อนะครับ เช่านาราคาบังคับซื้อ อันนี้นำกฎหมายฮะที่เกี่ยวข้องกันที่ปรากฏอยู่ในคดีความนะครับ <coughs> ศาลตัดสินมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยพิพาทกันบนกฎหมายเช่านาที่เรียกกันสั้นๆแบบนี้ แต่ว่าชื่อเต็มๆก็คือพระราชบัญญัติการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กฎหมายนี้ไม่ใช่กฎหมายใหม่ละ เป็นกฎหมายเก่า เก่ากว่านั้นเนี่ยก็คือเท่าที่ตรวจสอบข้อมูลค้นคว้าย้อนกลับไปก็พ.ศ. สองสี่เก้าแปด แล้วก็มีการยกเครื่องกันใน สองห้าสองสี่ หลังจากอีกประมาณสักเกือบ สามสิบ ปีนะ ฉบับล่าสุดที่มีการแก้ไขคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็พิพาทกันนะครับ พิพาทกันเรื่องเช่านานี่แหละครับ ที่ดินก็สมัยก่อนอาจจะไม่มาก แต่สมัยนี้ถือว่ามากนะ แปดไร่นะครับ แปดไร่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่นำมาวิเคราะห์ให้ฟังสั้นๆนะครับ <coughs> เช่านาราคาบังคับซื้อนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงสนใจกฎหมายเช่านา อธิบายก่อนในช่วงที่ภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างกำลังจะนำมาใช้กันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศใช้ สองห้าหกสอง สองห้าหกสาม ใช้บังคับก็โควิดมาพอดี หกสี่หกห้า รัฐบาลก็ มีการ ลด ภาษีจากปกติที่ต้องเสีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เสียแค่ สิบ คือลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนมี ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างออกมาเนี่ย <coughs> รัฐบาลเองโดย สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ได้มีการจัดตั้งองค์การมหาชน ขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งเรียกว่าธนาคารที่ดินนะครับ ธนาคารที่ดินก็คือ เป็นหน่วยงานที่ เข้าไปเป็นตัวกลางเพื่อจัดหาที่ดินของเจ้าของที่ดินแปลงใหญ่ นโยบายรัฐบาลเนี่ยเขามี บิ๊กฟาร์มนะครับ บิ๊กฟาร์มคือเน้นที่ดินแปลงใหญ่ๆ ธนาคารที่ดินก็ไปเป็นตัวกลาง หา เจ้าของที่ดินแปลงใหญ่ๆกับเกษตรกรที่ต้องการจะเช่าที่ดิน เกษตรกรนะ เพราะฉะนั้นพอเกษตรกรเช่าที่ดินก็จะมีเรื่องเกษตรกรรม พอมีเกษตรกรรมเข้ามาก็จะไปเกี่ยวข้องกับ กฎหมายการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่มักจะมีปัญหากันเสมอ แล้วพอมีปัญหากันเสมอเนี่ย ชาวนา ก็มักจะฟ้องคดีและชนะเจ้าของที่นาเสมอ เท่าที่รวบรวมคดีมานะครับในช่วงเวลาที่ไปช่วย ทำงานให้กับธนาคารที่ดินนะแล้วก็เป็น วิทยากรร่วมด้วยในการให้ความรู้กับเจ้าของ ที่ดินและเกษตรกรเนี่ยนะในตลอดเวลาตั้งแต่ สองห้าหกสอง มาเรื่อยเลยช่วงโควิดอาจจะหายไปพักหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาใหม่ละปี หกหก หกเจ็ด นะครับ ก็ให้ความรู้กับเจ้าของที่ดินแปลงใหญ่ก็จะมีเรื่องกฎหมายเช่านา มีเรื่องการจัดการที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มีเรื่องสัญญาเช่านะครับ นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมผมถึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายเช่านาเพราะว่าเข้าไปหนึ่งช่วยงาน แล้วก็ไปช่วยเป็นวิทยากรร่วมให้ความรู้ใน เหตุการณ์ในสถานการณ์งานสัมมนาหรืองานอะไรที่เสวนาของธนาคารที่ดินนะครับ อันนี้ดูต่อนะดูต่อ ในกฎหมายเช่านาเนี่ย โดยหลักเนี่ย การเช่านากำหนดให้ เช่ากันคราวละไม่น้อยกว่าหกปีอันนี้ในกฎหมายนะครับคราวละไม่น้อยกว่าหกปี หากไม่มีกำหนดเวลา หรือต่ำกว่าหกปีกฎหมายให้ถือว่าเช่านามีกำหนดหกปี เบื้องหลังเนี่ย ก็คือให้ชาวนาเขาลืมตาอ้าปากได้นะครับเพราะบางทีนาก็ล่มนาก็แล้งนาไม่ได้ทำสำเร็จราคาข้าวก็ไม่ได้ว่าขึ้นเสมอไป นะบางยุคหนึ่งก็มีช่วงราคาข้าวขึ้น บางยุคหนึ่งก็เป็นช่วงราคาข้าวตกนะเพราะว่าสินค้าข้าวนี่เป็นสินค้าที่เพื่อนบ้านเราก็ปลูกนะครับพม่า ลาวเขมรเวียดนามยิ่งใหญ่เลยนะปลูกเยอะเลยนะครับ <coughs> ก็อยู่ในพื้นที่ที่ ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรนะครับอันนี้คือเรื่องนานะเราพูดถึงนาข้าวนะครับ ในกฎหมายเช่านาเนี่ยเราปูพื้นความรู้กันหน่อยก็คือว่า คุ้มครองชาวนาผู้เช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ในกฎหมายนี้นาหมายถึงนาข้าวไม่ใช่นาบัวไม่ใช่นาหญ้าข้าวคือข้าวสารข้าวเหนียวนะครับที่ปลูกมาเป็นข้าวเปลือกเนี่ยนะฮะ ยังคุ้มครองไปถึงชาวไร่ด้วย ชาวไร่ยังไม่มีคดี แต่ในกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้เลยว่า ให้นิยามไว้นะครับว่า พืชไร่หมายถึงพืชที่ใช้น้ำน้อย สามารถเก็บเกี่ยวได้ครั้งแรกในรอบ สิบสอง เดือน First crop คือเก็บเกี่ยวได้ในรอบ สิบสอง เดือนนี่คือ พืชไร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไป ในเชิงวิชาการเกษตรแล้วว่าพืชไร่คืออะไร เป็นอ้อยใช่ไหม ข้าวโพดใช่ไหม ใช้น้ำน้อย แต่ผมว่าอ้อยไม่ได้ใช้น้ำน้อยนะ ใช้น้ำมากนะ อ้อยนี่ใช้น้ำเยอะนะ อ่า มีอะไรอีก มันสำปะหลัง สับปะรด นะฮะ เก็บเกี่ยวได้ครั้งแรกในรอบ สิบสอง เดือนหรือเปล่า อายุเนี่ย พอ สิบสอง เดือนก็เก็บเกี่ยวได้ละนะครับ คดีความที่ขึ้นสู่ศาล เราก็เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว ศาลท่านเคยตัดสินว่ากล้วยมะพร้าว หญ้าเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่ พืชไร่นะครับ ไม่ใช่พืชไร่นะครับ ไม่ได้ใช้น้ำน้อยอย่างหญ้าพันธุ์เนเปียเนี่ยที่เข้าไปเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะ หรืออีก อีกแนวนึงก็ไปเข้าโรงไฟฟ้าชีวมวลที่เป็นไบโอแมสนะครับ ราคาขายก็ต่างกัน ถ้าเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ตันละพัน พันห้าร้อย หกร้อยบาท แต่ถ้าเข้าไปโรงไฟฟ้าชีวมวลก็ตันละห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็อันนี้จะต่างกันนะครับ ศาลได้เคยตัดสินด้วยว่าเช่า ที่ดินเพื่อทำบ่อเลี้ยงปลา เช่าที่ดินเพื่อ ทำนานะ แต่ไม่ได้ทำเองไปปล่อยเช่าช่วง อันนี้ก็กฎหมายเช่านาไม่คุ้มครอง อันนี้ก็ปูพื้นความรู้กันก่อนนะครับ ในกฎหมายนี้บอกว่ายังไง กำหนดว่า เจ้าของที่นาให้เช่านา ถ้าจะขายต้องถามความสมัครใจ กับคนเช่านาก่อนว่าจะซื้อหรือไม่นะครับ เจ้าของที่นาเนี่ยจะขายที่นา ทันทีไม่ได้นะนะครับ ต้องไปถามก่อนนะครับ ว่า สุดท้ายเนี่ย ชาวนาที่เขาเช่าอยู่เนี่ย จะซื้อหรือไม่ แล้วก็ซื้อก็ต้องซื้อด้วย ด้วยราคาตลาดด้วย ซื้อด้วยราคาตลาด ซึ่งราคาตลาดเนี่ย ท่านจะไปหาที่ไหน สุดท้ายก็ต้องยื่นไปยัง ยื่นคำร้องไปยังคณะกรรมการการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำตำบลก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ตำบลก็กำนันเป็นหัวหน้าผู้ดูแลนะครับ ว่าว่าผู้เช่านาประสงค์จะซื้อที่นาหรือไม่นะครับ ซื้อที่นาหรือไม่ อันนี้ก็เป็นกลไกทางกฎหมาย ที่ผ่านๆมากรณีศึกษา ที่เป็นข้อพิพาทกันแล้วไปสู่ศาลก็คือ เจ้าของที่นาผู้ให้เช่าไม่ได้ถามชาวนาก่อน ขายเลย ขายเลยชาวนาก็ไปฟ้องร้อง ฟ้องร้องใครครับ ฟ้องร้องผู้ซื้อคนใหม่ ซึ่งไม่รู้อิโหนอิเหน่ ผู้ซื้อเองจะซื้อที่นานี่ก็ต้องตรวจสอบให้ดีว่ามันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หลายเรื่อง หนึ่งในนั้นคือกฎหมายการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ พอผู้ซื้อถูกฟ้องเป็นจำเลยที่หนึ่งหรืออาจจะเป็นจำเลยที่สองก็ได้ เพราะว่าชาวนาก็ฟ้อง เจ้าของที่นาเดิมนะเป็นจำเลยที่หนึ่งนะก็เป็นจำเลยละ อันนี้ก็เป็นคดีแพ่ง นะเป็นคดีแพ่งนะครับ ในคดีนี้ก็เช่นกัน มีการฟ้องร้องนะครับ มีการฟ้องร้อง เรื่องมีอยู่ว่าผมปูพื้นแล้วนะ กฎหมายเช่านาที่เกี่ยวข้องนะ มีคดีความก่อนหน้านี้อยู่ หกเจ็ด คดีนะครับ ที่ เจ้าของที่ที่ดิน ผู้ให้เช่าไม่ได้แพ้คดีกฎหมายเช่านาเพราะว่าปลูกกล้วยนะฮะเช่าปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวเช่าปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เช่าทำบ่อปลาไม่ใช่นาข้าวไม่ใช่พืชไร่นะครับแล้วก็ ปล่อยเช่าไปทำที่นานาข้าวนะแต่ผู้เช่าเอาไปปล่อยเช่าช่วงอันนี้กฎหมายเช่านาก็ไม่คุ้มครองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีการเช่าที่ดินเพื่อทำนาแปดไร่ เช่าแบบปีต่อปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก นะครับ ปรากฏว่าเช่ากันมาไม่นานเจ้าของที่นาก็ขายที่ดินให้กับผู้ซื้อเป็นเจ้าของใหม่ เจ้าของที่นาเดิมเนี่ยไม่ได้ทำตามกฎหมายเช่านา ไม่ได้ทำตามกลไกที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายก็ไม่ได้นะครับทุกคนอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ ผู้เช่านาซึ่งยังอยู่ในที่นาก็ยื่นคำร้องเลย ยื่นคำร้องไปยังคณะกรรมการการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำตำบล นะโดยหลักก็จะเป็นกำนันนะครับ ผู้เช่านาก็แสดงความจำนงซื้อที่นาจาก จากผู้ซื้อคือเจ้าของใหม่ซื้อเลยนะนะฮะซื้อที่นาที่เช่าเนี่ยนะฮะซื้อเลยนะครับ ก็ซื้อในราคาอะไรกฎหมายก็บอกว่ามีผู้เช่านามีสิทธิตามกฎหมายซื้อที่นาจากผู้ซื้อที่นาคือเจ้าของใหม่เนี่ย ในราคาซื้อขายหรือราคาตลาดแล้วแต่อย่างใดจะสูงกว่ามาละ พอพูดเรื่องราคาซื้อขายหรือราคาตลาดแล้วแต่อย่างใดจะสูงกว่าอันเนี้ย ยากละใครกำหนดครับอ่ะก็ไปดูนะ ไปหาประธานคชกคือประธานคณะกรรมการการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำตำบลคือกำนัน กำนันก็หาราคายากสุดท้ายไปศาล อันนี้ไปศาลเลยนะฮะไปศาลเลยนะฮะ พอไปศาลเสร็จปั๊บนะฮะ ผู้ซื้อที่นาเจ้าของใหม่เลยฟ้องขับไล่เลย ชิงลงมือก่อนเนี่ยนะฮะชิงลงมือก่อนผู้ซื้อที่นาเนี่ยฟ้องขับไล่เลย ปรากฏว่า ผู้เช่านาเนี่ยไปยังประธานคชกไปยังกำนันเพื่อหา ตัวทางออกในการบังคับซื้อที่นาจากเจ้าของใหม่นะครับ ผู้ซื้อที่นาเจ้าของใหม่ฟ้องขับไล่เลยชิงลงมือก่อนนะครับ ก็ในการฟ้องขับไล่นั้นผู้เช่านาเนี่ยเขายื่นคำร้องคาไว้แล้วนะที่ประธานคชกที่กำนันเนี่ยนะประจำตำบลเนี่ยนะ เขาก็มา มาทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับผู้ซื้อในคดีที่ผู้ซื้อเจ้าของใหม่เนี่ยฟ้องขับไล่เขาศาลก็พิพากษาตามยอม ศาลพิพากษาตามยอมอันนี้น่าสนใจก่อนหน้านี้ที่ผมรวบรวมคดีเรื่องพวกนี้ไว้เนี่ยนะฮะไม่มีกรณีแบบนี้ พอเป็นเรื่องแบบนี้น่าสนใจตรงที่ว่าคดีนี้ศาลตัดสินศาลฎีกาท่านตัดสินในปีสองห้าหกหนึ่ง ก็เป็นปัญหากฎหมายเช่านาที่น่าคิดว่าสัญญาประนีประนอมยอมความตามคำพิพากษาศาลเนี่ย มีผลให้ผู้เช่านาหมดสิทธิ์ที่จะซื้อที่นาที่เช่าหรือไม่ตามกฎหมายเช่านานะ หมดสิทธิ์หรือเปล่าเพราะคำร้องก็ยังคาอยู่นะครับประธานคชกเนี่ยนะฮะกำนันท่านก็หาอยู่ราคาไหนเอาราคาตลาดที่ซื้อขายกันหรือราคาซื้อขายสูงกว่าตัวไหนเป็นฐานนะฮะเอาตัวไหนดีนะฮะ เรื่องคาอยู่ผมเชื่อว่าในทางปฏิบัติพอเรื่องคาอยู่เนี่ยประธานคชกประจำตำบลเนี่ยนะ กำนันท่านก็คงยังไม่ตัดสินอะไร ท่านก็รอศาล ปรากฏว่า ศาลท่านก็ วินิจฉัยเรื่องนี้ครับว่าสัญญาประนีประนอมยอมความตามคำพิพากษาศาลเนี่ยนะ มีผลให้ผู้เช่านาหมดสิทธิ์ที่จะซื้อนาหรือไม่อ่านะครับ ถือว่าผู้เช่านาสละสิทธิ์ตามกฎหมายการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปีสองห้าสองสี่ ซึ่งถูกแก้ไขปีสองห้าห้าแปดหรือไม่ในที่สุดศาลตัดสินว่า ไม่ถือว่าสละสิทธิ์ ไม่ถือว่าสละสิทธิ์การที่ ผู้เช่านาเนี่ย ไปยื่นคำร้องไว้แล้วก็มาทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับผู้ซื้อที่นาเจ้าของใหม่เนี่ยนะ เขาไม่ได้หมดสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์บังคับซื้อ การที่มาทำสัญญาประนีประนอมยอมความไม่ได้สละสิทธิ์ตามกฎหมายเช่านายังมีสิทธิ์ซื้อนาอยู่นะนะครับนะ ศาลก็ตัดสินเลยครับว่าสัญญาประนีประนอมยอมความไม่มีอำนาจเหนือสัญญาเช่านา ศาลไปดูต่อว่าอายุการเช่านาตามกฎหมายกำหนดไว้หกปี รายนี้ที่พิพาทกันเนี่ย เขาเช่ากันปีต่อปี เมื่อเช่ากันปีต่อปีในกฎหมายบอกว่าไงกฎหมายเช่านาบอกว่า ให้มีกำหนดคราวละหกปีถ้าไม่ได้ไม่ได้กำหนดไว้ก็ให้ถือว่าเป็นหกปี ศาลเลยมองว่าสัญญาเช่านาฉบับนี้เช่ากันปีต่อปีสัญญาเช่านายังไม่สิ้นสุดครับ ยังไม่สิ้นสุดอายุการเช่านายังเดินอยู่แม้ว่าขายที่ดินที่เป็นที่นาไปแล้วก็ตาม กฎหมายนี้ค่อนข้างคุ้มครองชาวนานะครับ เพราะฉะนั้น เจ้าของที่ดินทั้งหลายที่มีที่ดินแล้วปล่อยเช่าให้ทำนาข้าวหรือทำพืชไร่ ท่านก็ต้องตระหนักรู้ ว่ากฎหมายเนี่ยค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์แล้วใช้มาเก่าแก่นะครับตั้งแต่สองสี่เก้าแปด พัฒนามาสองห้าสองสี่แล้วก็มาเป็นสองห้าห้าแปด สองห้าห้าแปดก็คือผ่อนคลาย นะในเบื้องหลังของกฎหมายเนี่ยหมายเหตุคือผ่อนคลายในปีสองห้าห้าแปดผ่อนคลายให้กับ เจ้าของที่ดินผู้ให้เช่านาบ้างนะครับ คราวนี้มาดูต่อ ในกฎหมายเช่านาเนี่ยตอนนี้สรุปละ ว่าสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยไม่ได้เรื่องฟ้องขับไล่นะที่ผู้ซื้อที่นาเจ้าของใหม่เนี่ยเขาฟ้องชาวนาผู้เช่าอยู่นะสัญญาเช่ายังคาอยู่ กฎหมายเช่านาเนี่ยยังให้สิทธิ์ ชาวนาที่จะได้สิทธิ์ที่จะซื้ออยู่พูดง่ายๆบังคับซื้อนะครับ ประเด็นคือแล้วซื้อในราคาใดอันนี้เป็นเรื่องตีความอีกละ เป็นเรื่องตีความแล้วว่าซื้อในราคาใดเพราะในกฎหมายบอกว่าไง ในกฎหมายบอกกฎหมายเช่านานะครับบอกว่าให้ผู้ผู้เช่านานะฮะสามารถที่จะ ซื้อที่นาในราคาซื้อขายซื้อขายก็คือที่ ผู้ซื้อที่ดินเนี่ยเจ้าของใหม่เนี่ยเขาซื้อจากเจ้าของเดิม หรือราคาตลาดท่านต้องไปเช็คราคาตลาดอีกต้องหาเบนช์มาร์กต้องประเมินอีกซึ่งวุ่นวายมากเลยนะครับคราวนี้ในคดีนี้ศาลทำไง ตั้งประเด็นไว้ครับว่าผู้เช่านามีสิทธิ์ซื้อที่นาในราคาใด ก็ไปดูครับ ไปดูตอนที่จดทะเบียนระหว่างเจ้าของเดิมกับเจ้าของใหม่ เขาไปจดทะเบียนราคาซื้อขายกัน สี่แสน บาท วงเล็บไว้หน่อยว่าเขาตกลงกันเพื่อจะเลี่ยงภาษี อันนี้เห็นไหมครับ อะไรที่ท่านหลีกเลี่ยงกฎหมายหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ย ถึงเวลาตอนหลังเนี่ยเจ็บตัวนะ จดทะเบียนซื้อขายที่นา แปด ไร่ไว้ต่ำไง สี่แสน บาทนะครับ แต่ พอถึงเวลาตอนนี้อยากจะถูก อยากจะขายเพราะถูกบังคับซื้อใช่ไหม ไปอ้างว่าซื้อขายจริงเนี่ย ล้านสอง นะฮะ ผู้ซื้อที่นาบอกเลยว่า ซื้อจริงๆนะล้านสอง จ่ายไปล้านสองให้กับเจ้าของเดิม แต่ตอนที่จดทะเบียนเนี่ยไปแจ้งกับสำนักงานที่ดินไว้ว่า สี่แสน เพื่อจะเลี่ยงภาษี อ่ะ แล้วคราวนี้สุดท้ายใช้ราคาใดครับ ศาลก็ไปพิเคราะห์ต่อว่า อ่ะ แล้วผู้เช่าที่นาเนี่ยเคยคุย ผู้เช่าที่นานะ เคยคุย กับเจ้าของเดิมอย่างไร เออ ผู้เช่าที่นาเคยคุยกับเจ้าของเดิมไว้อย่างไร ผู้เช่าที่นาเคยคุยกับเจ้าของเดิมไว้ว่า จะซื้อในราคา เก้าแสนห้าหมื่น หมายถึงย้อนกลับไปว่าข้อเท็จจริงที่มีอยู่เนี่ย เคยตกลงนะ ผู้เช่านานะ จะขอซื้อจากเจ้าของที่เดิมที่ เก้าแสนห้าหมื่น ศาลก็เลยตัดสินให้เป็น เก้าแสนห้าหมื่น เห็นไหมครับ เรื่องนี้เนี่ยชุลมุนชุลเกมากเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่า พูดในเรื่องที่มันไม่จริงไง นะฮะ ซื้อขายกันล้านสอง อ้างว่านะ ราคาอ้างว่านะ แต่ไปจดทะเบียนที่ สี่แสน นะ แสดงว่าให้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จเลี่ยงภาษีด้วย โอ้โห หลายเรื่องเนี่ย ไม่ ไม่จริงเนี่ย มันไม่ดีอะนะฮะ ศาลก็เลยเชื่อว่าราคาคุยกันไว้จริงไหม จริง เก้าแสนห้าหมื่น ก็จบที่ เก้าแสนห้าหมื่น ผู้ซื้อที่นาที่เป็นเจ้าของใหม่ก็เลยถูกบังคับซื้อที่ เก้าแสนห้าหมื่น เก้าแสนห้าหมื่น นะ เรียกว่าราคาบังคับซื้อครับ ในหัวข้อเรื่องกฎหมายเช่านาราคาบังคับซื้อเนี่ย ผมฝากข้อคิดไว้นะครับ การให้ที่ดินเพื่อเช่านาไม่ได้ผิดอะไร ผมว่าคนไทยก็ยังกินข้าว ข้าวก็ยังเป็นปัจจัยหลักของเรา เพราะฉะนั้นเรื่องเช่านายังต้องคุ้มครองชาวนาอยู่ แต่ ผู้ให้เช่านาซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินก็ต้องไม่พลาด ไม่พลาด แล้วก็ทุกอย่างควรจะอยู่บนหลักสุจริต ผู้เช่านาก็ต้องสุจริต นะ ให้เช่านาเขามาแล้วเอาไปให้เช่าช่วงเนี่ยไม่สุจริตแล้วนะนะครับ แล้วก็ผู้ให้เช่านาก็ต้องสุจริตไม่เอาเปรียบ แล้วก็ไม่ต้องไปเลี่ยงอะไร เรื่องจริงเป็นยังไงก็เดินตามนั้น ตรงไปตรงมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ วันนี้ฝากไว้สำหรับกฎหมายเช่านายังมีอีกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆนำเรื่องเช่า ถ้าท่านเห็นสิ่งที่ผมทำ mind map ไว้เนี่ย นะฮะ เป็น paper สำหรับเรื่องเช่าเนี่ยนะครับ ท่านเห็นว่ามีเรื่องเช่าเยอะแยะไปหมดเลยนะ รวบรวมไว้ประมาณสัก สามสิบ ตอน สามสิบ คลิปเรื่องเช่า นำมาวิเคราะห์ นำมาให้ความเห็น นำมาชวนคุย ชวนคิดกัน ใน One Law Talk ที่ One Law Academy นะครับ ถ้าสนใจท่านก็ติดตามได้ใน YouTube One Law Academy ตอนนี้ก็พยายามจะเติมเข้าไปให้ได้ สามร้อย ตอนอยู่ถึงสิ้นปี สองห้าหกเจ็ด ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ใน One Law Academy ครับ ขอบคุณครับ